เพราะโลกให้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะครับวันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดชุมพรครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้ครับและท่านผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรในช่วงนี้ก็ถือเป็นอีกช่วงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ามีผลไม้ออกสู่ท้องตลาดให้พี่น้องประชาชนได้เลือกบริโภคกันอย่างหลากหลายมากทีเดียวนะครับประกอบกับในช่วงวันที่ 23 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับจังหวัดชุมพรก็จะมีการจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรครั้งที่ 3 ประจำปี 2556 กันนะครับก่อนที่เราจะไปติดตามรายละเอียดของการจัดงานผมนำท่านผู้ชมมาสักการะศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กันก่อนครับเชิญครับ คุณผู้ชมครับหาดทรายรีหาดทรายยาวทรายขาวสะอาดซึ่งเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานของพลเรือเอกพระบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ผู้ทรงสถาปนากองทัพเรือสมัยใหม่ให้กับประเทศไทยทรงเป็นเสด็จเตี่ยของชาวเรือทั้งปวงและเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนทั่วไปอนุสรณ์สถานประกอบด้วยศาลเจ้าพ่อกรมหลวงชุมพรหลังเก่าและหลังใหม่ที่สร้างขึ้นบนเนินเขาซึ่งหาดทรายรีเป็นสถานที่สิ้นพระชนม์ของพระองค์ตัวศาลอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วงจำลองที่หันหน้าออกสู่ทะเลจึงเป็นจุดที่มองเห็นทิวทัศน์ของหาดทรายรีได้ชัดเจนตลอดเวิ้งอ่าว ด้านหน้าศาลมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรและมีเสียงจุดประทัดแก้บนอยู่ตลอดเวลากรมหลวงชุมพรเป็นที่เคารพของทหารเรือนักเดินเรือและชาวประมงมากบริเวณภายนอกสร้างเป็นรูปเรือจำลองจักรีนฤเบศรเรือจำลองมีขนาดกว้าง 29 เมตรยาว 79 เมตรสูง 6 เมตร และหลังจากไปไหว้ศาลกรมหลวงชุมพรแล้ว ก็ได้เวลาทำความรู้จักจังหวัดชุมพร ในแง่มุมของการเป็นแหล่งผลิตผลไม้นานาชนิด โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหลังสวน ผลไม้ที่ปลูกโดยทั่วไปได้แก่เงาะทุเรียนลังสาดและมังคุด และยังมีกล้วยเล็บมือนาง ผลไม้แปรรูปต่างๆ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ไม่ยากจากริมถนนสองข้างทาง โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรแห่งนี้ครับ
ผลไม้ตอนนี้เริ่มออก ข้องพอต้นฤดูราคาจะแพงแต่พอถ้าช่วง กลางๆนั้นราคาจะถูกลงมาเมื่อมังคุดตอนนี้มังคุดแพง60 บาทเบอร์หัวเบอร์ทรงหนอแต่ถ้าเป็นเรียนนั้น35 40แต่ต้องเป็นเบอร์สวยเบอร์ทรงหนอได้คุณภาพคือเรียนแก้ช่วงนี้มีทุเรียนอย่างเดียว มีทุเรียนมังคุดเพิ่งเริ่มยังไม่เยอะที่ ก็อยากให้คนที่ว่าผ่านหนังลังส่วน ค่อยแหวะซื้อสินค้าของ เกษตรกรเอามาขายกันเองจังหวัดชุมพรนี่ผลไม้ขึ้นชื่อหลายอย่างอยากให้คนที่ผ่านไปผ่านมา ได้แหวะชิมแล้วก็ช่วยกันซื้อกลับบ้านพอได้ช่วยอุดหนุน คนหลังสวน
ท่านผู้ชมครับและในวันนี้นะครับรายการรอบภูมิภาคของเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรที่ท่านจะได้มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรครั้งที่3นะครับช่วงนี้เราจะไปพูดคุยสนทนากับท่านพีรศักดิ์หินเมืองเก่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรกันครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นเลยให้ท่านผู้ว่าได้พูดถึงผลผลิตผลไม้ของจังหวัดชุมพรในปี 2556 เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบว่าเมืองชุมพรเนี่ยถือว่าเป็นเมืองผลไม้
ครับ
นะครับที่ มากที่สุดในภาคใต้
อืม
นะครับแล้วก็ติดอันดับของประเทศไทย
ครับ ครับ
และผลไม้ของเราที่เป็นหลักก็คือทุเรียนคุณภาพดี
ครับ
นอกจากนี้ก็มีมังคุดซึ่งก็สุดยอดมังคุดของประเทศไทยอยู่ที่ชุมพรนี้ครับ
อืมครับ
ส่วนกล้วยเล็บมือนางเนี่ย ก็เป็นที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่โบราณแล้ว
ครับ
นะครับนอกจากนี้ก็มีลองกอง มีเงาะนะครับมีส้มโอ
ครับ
นะที่พี่น้องอาจจะไม่ทราบก็คือเรามีกล้วยหอมทอง
อืมครับ
ซึ่งส่งขายจะญี่ปุ่นนะไม่พอจำหน่ายตอนนี้
อืม อ๋อครับ
ทีนี้คุณชัดชัยถามถึงว่าปริมาณผลผลิตเนี่ยนะฮะมีเท่าไหร่ ก็เรียนว่าของเรารวมๆเนี่ยน่าจะประมาณ300,000 ตัน
ครับ
นะฮะเฉพาะทุเรียนนี่ก็120,000แล้วล่ะ
อืม
นะฮะนอกจากนี้ก็มี มังคุดอีกประมาณ 40,000 ตันนะฮะลองกองอีกประมาณ
ครับ อืม
20,000 กว่าตัน
อืม
นะฮะรวมๆก็จากที่ผมได้เรียนให้ทราบ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าผลผลิตเยอะ
ครับก็ถือว่าเป็นเมืองผลไม้เลยทีเดียว
นะฮะ เมืองผลไม้ครับ
ครับท่านครับทีนี้ปริมาณผลผลิตที่ออกมาเนี่ยครับอาจจะมีผลต่อการที่ทำให้เรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำเนี่ยนะครับทางจังหวัดของเรามีนโยบายที่จะช่วยเหลือเกษตรกรยังไงบ้างครับ
ครับ ครับราคาตกต่ำเนี่ย
ครับ
โดยทั่วไปก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของกลไกตลาด
อืม
นะฮะภาษาเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์ก็บอกว่าอุปสงค์อุปทาน
ครับ
นะฮะซึ่งพูดแล้วก็ต้องมาแปลอีกทีหนึ่ง
อืม
ก็คือความต้องการกับปริมาณสินค้าที่มีอยู่นะครับ
ครับ อืม
หรือว่าถ้าฝรั่งก็ว่า demand supply
อืม
นะฮะอันนี้ก็ มีปัญหาทุกปี
ครับ
มีปัญหาเมื่อผลผลิตออกเยอะๆเนี่ยราคาก็จะตกต่ำลงมา
อืม
ซึ่งโดยเท็จจริงแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเราศึกษากลไกตลาด
ครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของที่กลไกอยากให้ราคาตกด้วย
อื
นะครับนี่พูดกันตรงๆนะ
มครับอืมๆ
เช่นขณะนี้เรากำลังต่อสู้กับปัญหาเรื่อง การ ลอบจำหน่ายทุเรียนอ่อน
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ทุเรียนตก
อืม
ก็เป็นเรื่องของพ่อค้าที่ ไม่ได้มองการไกลมองการใกล้หน่อยหนึ่งเอากำไรเฉพาะหน้า
ครับ อืม อืม
นะครับเพราะว่าถ้าราคาทุเรียนตกต่ำลงมา ก็จะทำให้ต้นทุนในการซื้อเนี่ยต่ำ
ครับ
แล้วก็ขายได้เยอะๆได้กำไรมากๆ
อืม ครับ
แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นการทำลายภาพรวมของตลาด
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้อง ช่วยกันแก้ไขครับคุณสุชัยครับทุกฝ่าย
ครับก็คือจะต้องขอความร่วมมือจากเกษตรกรด้วยอย่าให้ไปเร่งตัดขายทุเรียนอ่อน
เกษตรกรนี่สำคัญที่สุด
อืมครับ
คือเกษตรกรไม่เร่งตัดขายหรอกระบบของชุมพรเนี่ยก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยเหมาสวน
อืม ครับ
นะฮะเหมาไปแล้วเขาจะตัดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องของคนเหมา
อืม
นะซึ่งจริงๆเนี่ย เกษตรกรมีบทบาทก็คือว่าอย่าไปคิดอย่างนั้น
อืม
เกษตรกรห้ามตัดเขาก็ตัดไปได้ก็สวนของเรา
อืมครับ
นะฮะแต่นี่บางทีมันก็อยู่ที่กลไกของเขาว่าราคาตอนนี้วันนี้ราคาดีคุณต้องรีบตัดนะ
แล้ว ก็สัตว์ตามนี้เป็นกล้อง
อืม
ถ้าคุณไม่ตัดวันนี้นะอีก3วัน7วันเนี่ยราคาไม่ดีไม่รับผิดชอบนะ
ครับอ๋อครับ
ก็อยากได้ตังค์ นะครับแต่จริงๆเนี่ยเรียนผ่านทางรายการผ่านทางคุณชัดชัยถึงพี่น้องเกษตรกรเนี่ยว่า
ครับ
ผลไม้เนี่ยครับมันมีเฉพาะที่เราเนี่ยไม่ได้มีที่อื่นเพราะฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกันเราไม่ขายมันก็ไม่มีของในตลาด
ครับ อืม อืม
พอไม่มีของตลาดราคาก็ต้องดีต้องแพง
ครับ
ใช่ไหมครับ
อาก็ต้องปรับตัวสูงขึ้นตามความต้องการด้วย
ครับต่างประเทศเนี่ยเขาถึงขนาดว่าถ้าราคาตกต่ำนะ
ครับ ครับ อืม
เขาขนไปทิ้งทะเลเลย ไม่ต้องขาย
อืมครับ
<coughs> ยอมขาดทุนสำหรับช่วงเวลานั้น
ครับ อืม
นะทีนี้ถ้า บรรดาเกษตรกรของพวกเราเนี่ย
ครับ
มีวินัยแบบนั้น
อืม
นะ ผลผลิตของเราไม่มีวันตกต่ำ
ครับ
อันนี้พูดเฉพาะผลไม้นะ
อืม
ไม่ได้พูดถึงปาล์มถึงยางซึ่งอันนี้ก็เป็นกลไกในระดับโลก
อืม ครับ
นะฮะพูดยากนะครับ
อืมครับท่านครับในส่วนของการที่เราเองก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วครับในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเราจะต้องมีการปรับตัวอย่างไรแล้วก็ชุมพรของเรามีความพร้อมอย่างไรในเรื่องนี้ครับในการที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะฮะ
ครับ
เราก็ต้องมองที่ตัวเราเองว่าเราเป็นชาวสวนผลไม้เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอาชีพนะ
ครับ อืม ครับ
เคยผลิตทุเรียนก็ผลิตทุเรียน
อืม
เคยผลิตมังคุดก็ผลิตมังคุด
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องดูว่าทิศทางของตลาดเขาชอบแบบไหน
ครับ
เช่นทุเรียนเนี่ยนะครับ พันธุ์ไหนเขาขายเขาชอบทานแบบไหน
อืม
นะ
ครับ
มังคุดลูกเล็กลูกใหญ่ลูกกลาง นะครับแล้วเราก็ทำให้ได้ตาม
ครับ
ความต้องการของตลาด
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่เกษตรกรต้องปรับตัว
ครับ
และอีกประการหนึ่งนะ วันนี้เนี่ยโลกเราตื่นตัวในเรื่องของ สารพิษมุกต่างๆ
อืม
มลภาวะหรือว่า
ครับ
ผลไม้อะไรที่ปลอมปนเปื้อนสารพิษเนี่ยซึ่งเขา
ครับ
ตลาดไม่ชอบ
อืม
ตลาดต้องการผลไม้ที่มีคุณภาพ ปลอดสารพิษ
ครับ
นะฮะที่เราเรียกว่า ผลไม้อินทรีย์นะที่ไม่ต้องมีใช้ยาปราบศัตรูพืชอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกษตรกรต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนา
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็นำไปสู่การผลิตที่ เข้าใจความต้องการของตลาด
อืม
นะฮะ
ครับ
ถ้าเกษตรกรนะครับสามารถที่จะเรียนรู้แล้วดำเนินการอย่างที่ผมได้พูดเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้เราเนี่ยขยายผลผลิตของเราออกไปสู่ภูมิภาคอย่าว่าแต่
ครับ
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเลย
ครับ
ได้ทั่วโลกนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็ไปทั่วโลกอยู่แล้วล่ะ
อืมครับ ครับครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรายการอยู่ก็อาจจะเรียกได้ว่าประกอบอาชีพการเกษตรเหมือนเดิมแหละครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าไปเพิ่มคุณภาพในการผลิตก็หันมาใช้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ให้มากขึ้นนั่นเองอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านได้เรียนให้ทราบนะครับท่านครับทราบว่าท่านเองก็ได้ไปรถโชว์
ครับ
ร่วมกับหอการค้าที่นครคุนหมิงอยากจะให้ท่านได้เล่าบรรยากาศที่นั่นสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผมเดินทางไปที่ประเทศจีนนะฮะตั้งแต่วันที่
ครับ
29 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วกลับมาเมื่อวันที่
อืม
4 สิงหาคมเนี่ยนะครับ
ครับอืม
ซึ่งการเดินทางไปนั้นเรามีการแสดงสินค้าผลไม้ไทย
อืม
นะผลไม้ชุมพรเอางี้แล้วกัน
ครับอืม
ที่ เมืองคุนหมิง
ครับ
นะครับซึ่งในเมืองคุนหมิงนี่เป็นเมืองใหญ่มากนะครับเฉพาะพี่น้องประชาชนในตัวคุนหมิงเองก็ประมาณ12ล้านคน
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็คุนหมิงเป็นตลาดผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของจีน
อืม
ก็ว่าได้
ครับ
นะครับก็มีผลไม้จากต่างประเทศและผลไม้จากมณฑลอื่นๆไปรวมกันอยู่ณที่นั่น
ครับ
นะครับเราก็ไป ทำการแสดงสินค้าผลไม้ของชุมพรนะครับโดยความร่วมมือของผู้ประกอบการ
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการประสานงานของท่านประธานหอการค้า
ครับ
จังหวัดชุมพรของเรานะครับก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น
อืม
นะครับเพราะอะไรครับเพราะเราได้รับความสนใจจากพี่น้องชาวจีนเป็นจำนวนมาก
ครับ
นะครับเรานำผลไม้ไป18 ตัน
อืมครับ
นะครับภายในวันเดียวก็จำหน่ายหมด
ครับมีอะไรบ้างครับท่านครับที่นำไปในครั้งนั้น
นะฮะ มีผลไม้ 12 ชนิดนะครับตั้งแต่สุดยอดนิยมของเราคือทุเรียน
อ๋อครับ ครับ
มังคุด
อืม
นะครับเงาะ ที่สำคัญก็มีมังคุดส้มโอนี่ส้มโอ
อ๋อครับ
ก็เป็นที่สนใจของใช่ครับเป็นที่สนใจของพี่น้อง
ขึ้นชื่อเหมือนกัน ครับ อืม
ชาวจีนด้วย
ครับครับ
นะครับ
แล้วการให้การตอบรับหรือว่าผลไม้ที่เด่นๆเลยที่ไปถึงนักท่องเที่ยวชาวจีนสนใจเลยมีอะไรบ้างอันนี้ ก็คือทุเรียนเลย
สุดยอดเลยก็ทุเรียนกับมังคุดนะ
อืมทุเรียนกับมังคุด
ครับ
ครับครับท่านเห็นประโยชน์จากการไปครั้งนี้ยังไงบ้างครับแล้วก็เราจะมีแนวโน้มที่จะขยายไปยังมณฑลอื่นๆของจีนยังไงบ้างครับ
ครับคือการที่เราได้ไปครั้งนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านประธานหอการค้าเนี่ย
อืม
ก็ได้มีทำบันทึกข้อตกลง MOU กับ
ครับ
ผู้
อืม
ค้าของชาวจีนเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าจะเป็นตัวกลาง
อืม
ในการที่จะ รวบรวมผลิตภัณฑ์ผลิตผลเนี่ย
ครับ
ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยในจังหวัดชุมพรให้กับพ่อค้า
อืม
นะครับโดยการหักค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆกันแล้วก็
ครับ อืม
ตรงว่าเป็นการขายตรง
ครับ
นะครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางอื่น
อืม
ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้ต้นทุนในการกระบวนการจำหน่ายเนี่ยต่ำลง
ครับ
นะฮะแล้วก็จากผู้บริโภคถึง ผู้ผลิตถึงผู้บริโภคโดยตรง
อืม
นะครับก็จะทำให้ได้ราคาดีขึ้น
อืม
แล้วก็มีตลาดที่แน่นอน
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ มั่นใจเลยว่าปัญหาเรื่อง ไม่มีผลิตภัณฑ์ของเราล้นตลาด
อืม
นะผลไม้ล้นตลาดก็จะน้อยลง
อืม
นะฮะคิดว่าอย่างนั้น
ครับครับท่านครับมีการกำหนดอีกไหมครับว่าหลังจากไปแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้เราจะมีการที่จะไปเปิดตลาดที่ไหนอีกบ้างครับ
อ๋อครับ คือผมไม่ได้ไปเฉพาะเมืองคุนหมิงนะ
อาครับ
เราไปที่เมืองซีอานด้วย
ครับ
ซีอานก็จะอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางตะวันตก
ครับ
ของจีน
อืม
ก็เป็นมณฑล เป็นเมืองซีอานเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มากนะครับ
ครับ
และเป็นอีกมณฑลหนึ่ง
อืม
นะฮะ ก็ไปคุยกับ ผู้ประกอบการนะฮะกับนักธุรกิจที่ ซีอานเนี่ยเขาก็มีความสนใจ
ครับ อืม
แล้วก็ได้คุยกันว่าปีหน้าเนี่ยเราจะขยายในการ โรดโชว์
อืม
ไปที่เมืองซีอานด้วย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ซีอานเนี่ยเป็นเมืองที่ ไม่มีผลไม้นะครับโดยเฉพาะผลไม้จากทาง
อืมครับ
ใต้ของเราเนี่ยทางใต้ของทวีปเอเชียนะเพราะเมืองจีนเมืองหนาวเขาก็ปลูกได้แต่เฉพาะแอปเปิล
อืม ครับ อืม อ๋อครับ
นะครับอย่างอื่นเนี่ยมันก็ต้องเอามาจากพวกเราเนี่ย
ครับ
นะก็ยังมีน้อยอยู่
อืม
งั้นถ้าเราเจาะตลาดตรงนี้ได้เนี่ยก็ถือว่าชุมพรก็จะเป็นแนวหน้าของการหาตลาด
ครับ
ผลไม้ของประเทศไทย
อืม
แล้วก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องการตลาดอีกต่อไป
ครับก็ถือได้ว่าเรื่องของผลไม้ที่ชุมพรนะครับก็นอกเหนือจากเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะครับก็ยังไปไกลถึงทั่วโลกที่นำความภาคภูมิใจและก็นำชื่อเสียงเรื่องของผลผลิตผลไม้มาสู่ประเทศไทยของเราด้วยนะครับทีนี้ท่านครับในส่วนของการจัดงานในครั้งนี้กันบ้างครับงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรแล้วเรามีวัตถุประสงค์หลักๆในการจัดงานในครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ การจัดงานเกษตรแฟร์และของดีเมืองชุมพรเนี่ยครับ
ครับ
ปีนี้เราจัดเป็นครั้งที่3 ครับคุณเฉใจครับ
ครับ อืม
ซึ่งแต่2ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้รับผลดีอยู่พอสมควรแต่ก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง
ครับ อืม
ผมก็มาประมวลดูว่าปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันคืออะไรและจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับก็ได้ข้อสรุปว่า
ครับ
ในการจัดงานแต่ละปีเนี่ยเราจัดงาน เขาเรียกว่าซื้อกันเองกินกันเองระหว่างคนชุมพร
อืมครับ
นะครับเราไม่เน้นตลาดภายนอก
อืม
คือคนต่างจังหวัด
ครับ
นะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเนี้ยคนชุมพรก็เห็นผลไม้ชุมพรอยู่ทุกวัน
ก็เห็นอยู่แล้วครับอืม
นะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อการหาอะไรต่างๆมันก็คงไม่มีอะไรที่มันจะ มีความปริมาณที่มากขึ้นอ่ะ
อืม
ก็มีทางที่สำคัญที่สุดคือทำอย่างไรเราจะให้คนไทย
ครับ
นะฮะจากจังหวัดต่างๆจากภาคเหนือจากภาคอีสานจากภาคกลางจากกรุงเทพมาเที่ยวชุมพรแล้วก็มาทานผลไม้ชุมพร
อืม ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเมื่อเราคิดได้อย่างนี้เราก็ไปออกแบบนะฮะในการจัดงานของเราเนี่ยให้เหมาะกับคนที่จะมาเที่ยว
อืม อืม ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มีกิจกรรมในหลายๆอย่างเช่นกิจกรรม ชิมผลไม้ในสวนนี่
อืมครับ
ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปชิมผลไม้ในสวนโดยตรงเลยไปเก็บด้วยตนเองเลยนะครับและกิจกรรมในการ
ครับ อืม อืมครับ
ส่งเสริมตลาดผลไม้ของเราหลายๆอย่างเช่น
อืม
การแข่งขัน ชูชกชิงแชมป์โลกนะก็คือแข่งขันทานผลไม้ของชุมพร
ครับ อาอา
อย่างนี้เป็นต้น
ครับอันนี้น่าสนใจมากเลยท่านบอกได้ยินมาว่าท่านบอกว่าไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวอะไรก็มาแข่งกันได้
ครับ ครับครับ ครับครับใช่ฮะก็ยินดีต้อนรับฮะตอนนี้เราก็มีการประกาศออกไปทางเว็บไซต์ทาง
อืม อืม ครับ
ไลน์ทางอะไรต่างๆนะ Facebook ต่างๆว่า
อืม ครับ
ให้พี่น้องชาวชุมพรที่มีญาติไปอยู่ต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้าน
อืม ครับ
แล้วมาชิมผลไม้นะชวนแขกชวนคนมาด้วย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยฮะถ้าไปเป็นตามเป้าหมายของเราก็จะเป็นงานที่สนุกสนานมาก
อืมครับ
นะครับ
ครับท่านครับในส่วนของการชิมผลไม้ในสวนเนี่ยครับเรามีการกำหนดไว้อย่างไรบ้างครับใน1วันนี้เราจะเข้าไปในสวนได้กี่ชั่วโมงหรือว่าต้องมีค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อคนยังไงบ้างครับ
ฮะ อ๋อนี่ในรายละเอียดเนี่ยเรามอบหมายให้ทาง
ครับ อืม
สมาคมธุรกิจ
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเป็นคนจัดการ
ครับ อืม
ก็คิดว่าไม่แพงนะฮะ
อืม
แล้วก็คงจะทำให้พวกเรา คือมันเป็นการเรื่องของการโปรโมทการประชาสัมพันธ์
ครับ อืม
นะฮะเพราะมันเป็นโอกาสอันดี
ครับ
นะครับก็ค่าใช้จ่ายก็คิดเท่าที่จำเป็น
อืมครับครับ
นะฮะ แล้วนอกจากการมาเที่ยวตรงนี้จะได้ไปเที่ยวชมสวนเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดชุมพรเราก็มีอีกเยอะ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นด้านทางทะเลหรือด้านทาง ป่าเขาลำเนาไพร
ครับ
นะฮะเราก็มีสถานที่น่าสนใจ
ครับน่าจะมีการจัดในส่วนของการกิจกรรมการท่องเที่ยวควบคู่กันไปกับงานนี้ด้วยไหมครับท่านครับ
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน
ครับในส่วนของที่ท่องเที่ยวอื่นๆครับท่านครับที่สำคัญและก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสมาสัมผัสในงานนี้ด้วยอยากจะให้ท่านได้เชิญชวนนิดหนึ่งครับ
นะ ครับ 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 คือ ถ้ามาชุมพรแล้วคุณจัดชัยครับสิ่งที่คนไทยชาวพุทธเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ของเราเนี่ยนะจะต้องไปแน่ๆก็คือการไป
ครับ
สักการะ ศาลสมเด็จ
กรมหลวงชุมพร
กรมหลวงชุมพร
ครับ
นะครับหรือที่เราเรียกศาลเสด็จเตี่ยเนี่ย
ครับ
นะทุกคนที่มาชุมพรถ้าเป็นคนไทยพุทธแล้วต้องไปขอพรท่านนะเพราะเมืองชื่อเมืองของเราก็เป็นมงคลอยู่แล้วชุมพร
อืม ครับ ครับ
นะคือมีพรเยอะ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นจะมาขอพรขออะไรก็เนี่ยตรงนี้เป็นจุดหลักของเรา
ครับ
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เราต้องการอยากให้นักท่องเที่ยวได้มาชมเนี่ยก็คือความสวยงามของจังหวัดชุมพร
อืม
ซึ่งเราก็อยู่ในพื้นที่ของอ่าวไทย
ครับ
นะครับแล้วก็มีเกาะแก่งเป็นจำนวนมาก
อืม
มีปะการังที่สวยงาม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมืองชุมพรเนี่ยถ้าชาวต่างประเทศเขาจะเรียกว่า สวรรค์ของนักดำน้ำ
อืมครับ
นะครับเขาจะมาเรียนฝึกดำน้ำที่นี่แล้วก็ดำน้ำชมปะการัง
ครับ อืม
ซึ่งสวยงามมาก
อืม
เรียกว่าที่สุดในทะเลอ่าวไทยนี้ก็ว่าได้
ครับ
นะครับ นอกจากนี้นะฮะ เรามีศักยภาพสำคัญประการหนึ่งนะซึ่งเรากำลังพัฒนาอยู่ขณะนี้คือที่เขามัดซีเนี่ย
อืม
ห่างจากตัวเมืองไม่ไกลเลยประมาณ10
ครับ
กว่ากิโลเมตรนะฮะอยู่ที่ตำบลปากน้ำ
ครับ
ชุมพรเนี่ยนะครับอำเภอเมืองชุมพรเนี่ยก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามและข้างบนเนี่ยนะฮะเราก็มีการสร้าง เจ้าแม่กวนอิมไว้เป็นที่เคารพสักการะด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมกำลังพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดหรือว่าแลนด์มาร์คของจังหวัดเหมือนกับที่ภูเก็ตเมื่อก่อนใครไปจะต้องไปแหลมพรหมเทพ
อื ม ครับอืม
ไปดูพระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ที่เขามัดซีเนี่ยเราสามารถดูได้ทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
อืม
เพราะว่าสามารถมองทะเลได้เกือบ360องศา
ครับ
เรียกว่าพาโนรามา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวน ท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวชมสักครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
นะฮะ
ครับก็ถือได้ว่าอาจจะมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เราอาจจะต้อง เรียกว่ามีความประทับใจที่เกิดขึ้นในที่นั่นได้นะครับทีนี้ท่านครับขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของไฮไลต์ของงานอีกสักนิดหนึ่งนะครับเราจะมีขบวนต่างๆด้วยครับอยากจะให้ท่านได้ให้รายละเอียดส่วนนี้สักนิด
ครับ อ๋อครับ เอาวันงานของเราก่อน
อาครับ
งานของเราจะเริ่มวันที่23 สิงหาคม
ครับ
จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม
ครับสถานที่นะครับท่าน
สถานที่ก็คือในเขตเทศบาลเมืองชุมพรนี้
อืมครับ
นะครับ ทีนี้งานที่เราเน้นก็คือว่าเน้นงานกลางวันมากกว่ากลางคืนเพราะอยากจะให้ท่าน
อืม
ผู้ชมเนี่ยนะครับหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาชมวิถีชีวิตของชาวชุมพรที่แท้จริง
ครับ ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในเรื่องของวิถีชีวิตกับผลไม้
ครับ
นะครับเป็นหลักก่อน ก็จะมีเรื่องของการแข่งขันเกี่ยวกับกล้วยเล็บมือนาง
อืมครับ
นะฮะ การแข่งขันเกี่ยวกับทุเรียน
ครับ
นะครับ แล้วก็ เรื่องของนกกรงหัวจุกที่ได้เรียนไปแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องของการประกวดสิ่งต่างๆ
ครับ
ที่เป็นผลิตผลทางการเกษตร
ครับ
และก็ไม่ใช่เฉพาะผลไม้นะครับเมืองชุมพรเรามีทั้งยางพารา
อืม อืม
ทั้งปาล์มน้ำมัน
ครับ
นะครับ แล้วก็ทั้งการเลี้ยงสัตว์ต่างๆ หรือว่าทั้งการประมง
ครับ
เราก็จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมารวมกันในงานของเรา
อืม
ก็คือทุกอำเภอเนี่ยนะครับ ก็จะจัดให้มีขบวนแห่
อืม
นะฮะในวันเปิดงานคือวันที่ 23 เนี่ย
ครับ อืม
ขบวนแห่เพื่อนำรถขบวนแห่เนี่ยมาร่วมในงาน
ครับ
ซึ่งก็จะมีความอลังการสวยงาม
อืม
และก็จะได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นวัฒนธรรมประเพณี
ครับ
ที่เกี่ยวข้องกับผลไม้ของชาวชุมพร
ครับ
นะก็อยากจะเรียนเชิญท่านผู้ชมได้มาชม
ครับ ท่านครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมด้านที่พักสถานที่เรามีรองรับยังไงบ้างครับผม
อ๋อครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คำถามที่ดีมากนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็บังเอิญเราเพิ่งจะจัดงานในกีฬาพละศึกษาผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้พัฒนาทั้งผู้ประกอบการสถานท่องเที่ยว
อืม ครับ
สถานที่พัก ร้านอาหารเนี่ยให้มีความเข้าใจในการต้อนรับดูแลนักท่องเที่ยว
ครับ
ไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะฮะเราเชื่อว่าจะสามารถรองรับท่านนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
อืม ครับ อืมครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวด้วยความสบายใจได้นะครับสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ว่าครับเหตุใดที่ท่านผู้ชมไม่ควรจะพลาดมา ร่วมงานในครั้งนี้บ้างครับเชิญครับ
ครับก็ผมถือว่างานผลไม้ของชุมพรเนี่ยครับ เรียกว่าในช่วงเวลาเนี้ยก็จะเป็นจังหวัดเดียวในภาคใต้ที่จัดงานผลไม้นะครับแล้วก็ของเราเนี่ย
อืมครับ
จัดภายหลังจากภาคตะวันออกนะฮะคือจังหวัดจันทบุรีระยองซึ่งเขามีผลไม้เหมือนกันเนี่ยเขาหมดปลายฤดูแล้วตอนนี้เขาไม่มีผลไม้แล้ว
อืม ครับ อืมๆครับ
นะฮะเดือนสิงหาคมก็เป็นเดือนที่ ฝนก็ค่อนข้างน้อยในช่วงนี้นะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม
ครับ อืม
ที่ท่านทั้งหลายจะได้ชวนบุตรหลานมาเที่ยว
ครับ
โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรต่างๆและชุมพรเราอยู่ไม่ไกลกรุงเทพเลย
ครับ อืม
นะครับเพียง500กิโลเมตรเท่านั้นเองที่สำคัญนะครับเรามีความสะดวกทั้งรถยนต์รถไฟเครื่องบิน
อืม ครับ
เรามีเที่ยวบินวันละ2เที่ยวนะครับเช้าเย็น
อืม ครับ
ของนกแอร์
อืม
นะครับที่จะมาลงสนามบินชุมพรในขณะนี้
ครับ
นะฮะแล้วเราก็มีบริษัทท่องเที่ยวต่างๆเกิดขึ้นที่จะรองรับอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ
ครับก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลนะครับของทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับท่านพีรศักดิ์หินเมืองเก่าก็เชิญชวนทุกท่านนะครับได้มามีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้นะครับงานเกษตรแฟร์และของดีชุมพรครั้งที่3ประจำปี 2556 นะครับซึ่งก็จะจัดขึ้นในห้วงวันที่ 23 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับเดี๋ยวคงจะต้องขออนุญาตท่านผู้ว่าได้ชิมผลไม้ทางด้านหลังนี้ด้วยนะครับช่วงนี้ขอบคุณท่านผู้ว่าครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและวันนี้นะครับเวลาจากรายการรอบภูมิภาคก็มาสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับกับรายการรอบภูมิภาควันนี้ผมชัดชัยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพร้อมทีมงานรอบภูมิภาคทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ